วิธีลงทะเบียนโครงการเราชนะ เพื่อรับเงินเยียวยา 7,000 บาท มาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ Google Chrome นะคะ แล้วก็หน้าจอขึ้นมา Google นะคะ พิมพ์คำว่า www เราชนะ .com นะคะ กดเข้าไปนะคะ มันจะขึ้น หน้าจอโครงการนะคะ มันจะบอกว่าประชาชนลงทะเบียนใหม่กดปุ่มสีแดงได้เลยค่ะ มันหน้าจอจะขึ้นหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมนะคะ ให้เรากด ยินยอมแล้วก็ยืนยันนะคะ ถ้าเราไม่กด ยินยอมหรือว่ายืนยันน่ะ มันจะไม่สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลได้นะคะ คืออ่านเงื่อนไขแล้วก็ เลื่อนเลื่อนเลื่อนอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ แล้วกดยืนยันนะคะ เข้าสู่หน้าจอถัดไปนะคะ เขาให้กรอกข้อมูลนะคะ รายละเอียดดังนี้นะคะ ก็คือให้กรอกคำนำหน้าชื่อนะคะ ก็คือไม่ต้องพิมพ์นะคะ ก็คือให้คลิกได้เลยนะคะ ชื่อนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ชื่อกลางนะคะ ชื่อกลางจะพิมพ์ก็พิมพ์ก็ได้นะคะ เป็นชื่อเล่นนะคะ แล้วก็นามสกุลนะคะ เราพิมพ์ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ ก็คือพิมพ์ตัวเลขได้เลยโดยไม่ต้องพิมพ์ขีดนะคะ 55 ขีดจะขึ้นมาอัตโนมัตินะคะ ทวนนิดนึงนะคะ เพื่อความถูกต้อง แล้วก็พิมพ์รหัสบัตรประชาชนหลังบัตรประชาชนนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ 2 ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วตามด้วยตัวเลขนะคะ แล้วก็ ขีดไม่ต้องพิมพ์นะคะ ทวนนิดนึงนะคะ จะได้ ไม่ต้องกลับมาทวนซ้ำอีกนะคะวันเดือนปีเกิดนะคะ ระบุนะคะ ปีนะคะที่เราเกิดนะคะ ปีที่เกิดนะคะ เดือนนะคะ แล้วก็เดือนนะคะ ทำตามนี้เลยนะคะ ก็วันที่ คลิกด้านขวานะคะ จากนั้นนะคะกรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไปนะคะ เบอร์ที่เราลงทะเบียนหรือว่าคือรหัส OTP มันจะเด้งเข้าที่เบอร์นี้นะคะ คือ เราจะลงเบอร์ของพ่อของแม่หรือใครก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นเบอร์โทรของคนคนนั้นนะคะ เพราะรหัส OTP จะ เด้งขึ้นมา เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วกดลงทะเบียนนะคะ ก็741แล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะคะ คือ พอกดเสร็จแล้ว มันจะบอกให้ทวนสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าเราพิมพ์ถูกต้อง แล้วเราก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดยืนยันแล้ว มันบอกว่าอ๋อถ้ามันเด้งแบบนี้หมายความว่าหมายเลขบัตรประชาชนนี้ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะเรียบร้อย ถ้าหน้าจอขึ้นแบบนี้มันบอกว่าท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เนื่องจากท่านอยู่ในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งนี้ท่านจะได้รับเงินเยียวยา ตลอด ก็คือ ถ้ามันขึ้นปุ่มนี้แสดงว่า ท่านมีบัตรสวัสดิการอยู่แล้วนะคะ ก็คือ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เงินจะเข้าในบัตรของท่านเริ่มวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ในกรณีคนที่ ลงทะเบียนใหม่ มันจะขึ้นข้อความให้ท่านกรอกรหัส OTP ลงไป 6 หลักนะคะ ก็คือ โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนที่เรากรอก หมายเลขโทรศัพท์ลงไป มันจะมีข้อความเข้ารหัส OTP 6 หลักนะคะเข้าที่โทรศัพท์ของท่าน แล้วท่านก็กรอก รหัส OTP 6 หลักลงไป พอกรอกเสร็จแล้วท่านกดยืนยัน เรียบร้อยแล้วนะคะ คือมันจะขึ้นข้อความคำว่าระบบได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไป ที่เมนูหลักนั่นคือ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ